อยากจะคอยดูแลอยู่ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
ซุปเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้
คนที่เดือดร้อนดรแอนก็ภูมิใจแล้วล่ะอย่าเสียเวลาเลยนะคะเราไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกันเถอะไปค่ะ
ตอน Super ของซุปเปอร์ฮีโร่
อะไรกันเนี่ย
เอ้าอยู่นี่อะไรไงเนี่ย
อะไร
โอ้ใจเย็นๆขวัญเอ้ยขวัญมาไม่ต้องกลัวหรอกนะเดี๋ยวพี่จะช่วยพาออกมาให้โอ้ยนี่คงโดนทิ้งไว้นานแล้วสิท่ามานี่มา เห็นปุ่มปลดล็อกตรงนั้นไหมกดปลดล็อกสิมามะมามะ เอาเอาใจเย็นสินี่งั้นกดปุ่มตรงนั้นกดกระจกลงก่อนก็ได้นะเฮ้ยถอดใจอย่างนี้ได้ไงอ่ะโถ่เอ้ยงั้นคงต้องออกแรงช่วยแล้วสินะ
ย่า
เอา เฮ้ย เดี๋ยวเรา โอ้ไม่นะ จะใส่เกียร์หมาเดินหน้าไปไหน
ย่า พลังขยายวัตถุโอ้โอ้ หยุด
เกือบไปแล้วเห็นไหม
นี่มัวทำอะไรของนายเนี่ยคุยกับหมาอยู่ได้
เอ้าก็ฉันพยายามช่วยอยู่นี่ไง
วิธีแก้ปัญหาของนายมันจะหน่อมแนมไปไหมเนี่ยฮะ
อ้าวเฮ้ยพูดจาโห้งๆแบบนี้ได้ไงอ่ะอย่ามาดูถูกความสามารถกันนะขอร้อง
ถ้าไม่ได้ฉันมาช่วยแล้วนายจะจัดการได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆค่ะ ซุปเปอร์ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์มาช่วยแล้วขอโทษนะคะ งั้นคันนี้ละกัน แย่ละตกลงต้องเอาคันไหนออกก่อนกันแน่ล่ะ
คิดน้อยอีกแล้ว
พลังควบคุมวัตถุ
นั่นมีเด็กติดอยู่ในลิฟต์เร็วเข้าไฟจะลามไปถึงลิฟต์นั่นอยู่แล้วอีกเดี๋ยวนะหนูน้อย เร็วหน่อยไฟจะมาแล้ว แยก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 
สวยแล้วนี่นายทำลิฟต์ขาดนี่นา
อะไรนะ
ลิฟต์กำลังร่วงไปแล้ว
ไม่นะ
พลังหยุดวัตถุ เฮ้ยรอดตายแล้วนะหนู
จะรอให้ไฟคลอกก่อนหรือไงรีบพาเด็กออกจากลิฟต์สิ
หนูน้อยพี่มาแล้วจ้ะไม่ต้องกลัวนะพี่จะพาออกไปเอง แย่ละทำยังไงดีล่ะ
ฉันมาช่วยแล้ว
ฮีโร่เหลืองช่วยพวกเราทีไฟมาทางนี้แล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ พลังลมกรดยา ไงล่ะถ้าไม่ได้ฉันแล้วจะเป็นยังไง ไม่หน่อมแนมแล้วใช่ไหม
โธ่ มาช้ายังมาทำคุยฉันเนี่ยมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะอยากคุยเลย
ขอร้องเลยนะพลังลมกรดของฉันต่างหากล่ะที่ทำให้น้องเขารอดตาย
คิดว่าพลังของนายวิเศษอยู่คนเดียวหรือไง
พลังจิตของฉันน่ะก็ใช่ย่อยซะเมื่อไหร่แล้ว
อืมมันก็ไม่ได้ work ซะทุกครั้งหรอกนะ
แหม ก็ยังดีกว่าพวกชอบใช้แรงไม่ยอมใช้สติปัญญา
โอ้แรงว่าใครกันน่ะ
เราอย่าเถียงกันเลยค่ะ
ดูสิพวกเธอไม่ยอมร่วมมือกันดีๆเด็กก็เลยเกือบเป็นอันตรายเลยเห็นไหม
โธ่ ผมพลาดไปนิดเดียวเอง
เรายังมาเถียงกันเองอีก
พลาดทีเดียวใส่ใหญ่เลยนะคอยดูผมแสดงฝีมือบ้างเถอะ
เอาล่ะพักสงบสติอารมณ์กันก่อนเราค่อยมาดูกันช่วงหน้านะคะว่าพวกสามหนุ่มเขาจะเลิกเถียงกันหรือยังพบกับซุปเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้กันต่อนะคะ
แหม เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะครับเนี่ยถ้าทีมขาดผมไปก็คงลำบากกันน่าดู
เอ้าอวยตัวเองอีกคนแล้ว
อ้าวก็จริงไหมเล่าคนอื่นเนี่ยนะรู้จักแต่ใช้กำลังถ้าขาดมันสมองอย่างผมไปมันจะเหลืออะไร
พอก่อนพอก่อนบอยโอ้โหพูดจาหน้าหมันไส้จริงๆเลยอย่าลืมว่าซุปเปอร์ฮีโร่มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ
แน่นอนครับด้วยมันสมองของผมเนี่ยรับรองเลยว่าไม่มีทางช่วยใครพลาดแน่นอน
มามาเลยให้ดร Ann ตัดสินว่าในพวกเราเนี่ยใครเจ๋งที่สุดกันแน่
ยังไงก็ต้องเป็นฉันนี่แหละเพราะฉันน่ะ genius ที่สุดนี่นะ
อาจจะเป็นฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ก็ได้นวัตกรรมล่าสุดก็ต้องเก๋กู๊ดกว่าของเก่าเป็นไหน
ๆไม่แน่หรอกเธออาจจะเป็นแค่รุ่นทดลองก็ได้
ชิ
ดรครับดร Ann อยู่ไหน
อะไรกันคะเบาๆหน่อยค่ะ
ดร Ann อยู่ไหนล่ะครับพี่เอาใจ
ดร Ann ประชุมอยู่นะคะมีเรื่องอะไรด่วนล่ะคะให้เราใจช่วยแทนได้ไหม
เราอยากรู้ว่าในบรรดาพลังพิเศษที่ดร Ann สร้างให้พวกเราใคร คือสุดยอดเทคโนโลยีตัวจริงเสียงจริงกันแน่
อุ๊ย จะรู้ไปทำไมกันล่ะคะ
ใครเป็นใครจะได้เจียมตัวกันเอาไว้
โอ๊ยตายแล้วเล่นอะไรกันคะเนี่ยไม่เห็นจะสร้างสรรค์ตรงไหนเลยอะไม่ได้ค่ะไม่ได้ดรแอนกำลังประชุมด่วนเรื่องสำคัญอยู่นะคะ
เรื่องสำคัญอะไรกันนะคะ
ก็เรื่องส่งประกวดสุดยอดนวัตกรรมนะสิคะอุ๊ย
อะไรคือสุดยอดนวัตกรรมกันนะครับ
ผมอยากให้คุณส่งผลงานที่คุณคิดค้นเข้าร่วมประกวดงานสุดยอดนวัตกรรมโลกครั้งนี้สักชิ้นหนึ่งนะ
อะไรคือสุดยอดเทคโนโลยีกันล่ะคะบอสในเมื่อนวัตกรรมทุกอย่างก็ต้องมีการพัฒนากันไปไม่สิ้นสุดแอนบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าผลงานชิ้นไหนของแอนที่ถือว่าสุดยอดแล้ว
พลังนาโนชิป Super มหึมามหากาฬนั่นไงล่ะ คุณส่งซุปเปอร์ฮีโร่ของเราสักคนไปเข้าประกวดก็ได้นะ
ขอแอนเก็บไปคิดก่อนได้ไหมคะ
นั่นไงดรแอนต้องส่งพลังจิตยืดร่างของฉันไปประกวดแน่ๆ
ปะโจ พลังถึกๆอย่างนั้นน่ะจะไปสร้างชื่อดรแอนได้ยังไงมันต้องเป็นอัจฉริยะอย่างฉันนี่สิถึงจะคู่ควรเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่โลกรอคอย
รอให้สูญพันธุ์หมดโลกไปละสิใช่ไหม
พอเถอะค่ะจะเถียงกันไปเพื่ออะไรยังไงดรแอนก็ต้องเลือกฮีโร่สาวพราวเสน่ห์อยู่แล้วใช่ไหม
แววใจขอร้องอย่าบอกดรแอนนะคะว่าแววใจเอาเรื่องประกวดมาบอกให้ทุกคนรู้นะคะอ้าว
ดรแอนมาแล้วตกลงว่าดรแอนจะส่งใครไปอะครับพวกเราอยากรู้มากเลยนะครับดรช่วยฟันธงทีเถอะครับว่าพลังพิเศษของใครที่มันเจ๋งโพด
ใช่ผมหรือเปล่าครับที่เป็น Super ของซุปเปอร์ฮีโร่ของดรแอนอีกที
แอนบอกไม่ได้จริงๆอ่ะทุกชิ้นของแอนก็ตั้งใจคิดค้นทั้งนั้น
เอาละครับถ้าด็อกเตอร์ช่วยไม่ได้เนี่ยงั้นเราเลือกกันเองก็ได้
โอ้น้อยออกเลยเป็นไง
เรื่องของความสามารถจะมาใช้ดวงตัดสินได้ไงฮะ
ถ้างั้นใช้ภารกิจตัดสินดีไหมเล่าภารกิจถัดไปใครช่วยแก้ปัญหาได้คนคนนั้นก็คือ Super ของซุปเปอร์ฮีโร่ของดรแอน ยา ยา ยาเฮ้อ
คุณคิตตี้คะขณะนี้เรากำลังมาติดตามสถานการณ์ระทึกขวัญเมื่อโบ กี้ของรถไฟสายด่วนพิเศษทำท่าจะหลุดออกจากกันและดูเหมือนว่าเครื่องจักรของขบวนกำลังขัดข้องทำให้ไม่สามารถทำการจอดฉุกเฉินได้เชื่อกันว่าถ้ายังคงความเร็วอยู่ในระดับนี้แรงเหวี่ยงอาจทำให้โบกี้รถไฟขาดออกจากกันได้และอาจจะทำให้ขบวนรถที่หลุดนั้นตกรางได้ผู้โดยสารในขบวนนั้นอาจได้รับอันตรายเราจะยับยั้งเหตุการณ์ได้ทันหรือไม่อันนี้คงต้องมาลุ้นกันนาทีต่อนาทีเลยค่ะอุ๊ยนั่นซุปเปอร์ฮีโร่ปรากฏตัวมาแบบครบทีมเลยค่ะคุณผู้ชมผนึกกำลังกันขนาดนี้เชื่อว่าทุกคนในขบวนรถจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน
สามฮีโร่มาแล้ว
โอ้ยตกลงตามนี้นะถ้าใครช่วยกู้ภารกิจนี้ได้สำเร็จจะได้เป็นตัวแทนสุดยอดนวัตกรรมของดร Ann ตกลงไหม
ตกลงนี่จะเอาชนะกันให้ได้ใช่ไหม
เรื่องโกอินเตอร์เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ
เธอจะถอนตัวไม่ลงแข่งก็ได้นะเราถือว่าเธอสละสิทธิ์เอง
นี่มันเรื่องความเป็นความตายยังจะมาแข่งกันอยู่ได้
พลังยืดขยาย เอาละรับรองรถไฟไม่มีวันหลุดออกจากกันง่ายๆ
รถวิ่งเร็วขนาดนี้นายจะต้านแรงยังไงไหวยังไงงานนี้ก็ขาดฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยเจ้าม้าเหล็กจะรีบควบไปไหนเนี่ยได้เวลาแสดงฝีมือกันละ พลังเหนี่ยวนำวัตถุ เฮ้ยทำไมยังวิ่งอยู่อีกล่ะขอลองอีกนิดแล้วกันนะ พลัง หยุดวัตถุ สงสัยจะต้านแรงไว้ได้แค่นี้
ฮ่า ดีขึ้นแล้วล่ะ
เพื่อความปลอดภัยทุกคนค่อยๆย้ายออกมาจากโบกี้นี่เถอะค่ะมาทางนี้เลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไหวใช่ไหม
สบายมาก
ไม่นะ เฮ้ยแย่แล้วรถไฟกำลังจะเข้าทางโค้งช่วงเข้าโค้งโบกี้อาจจะเวียงออกจากรางก็ได้
ทางโค้งอยู่ไกลแค่ไหนเร็วเข้าค่ะรีบย้ายออกหน่อยนะคะ
เร็วหน่อยใกล้จะเข้าโค้งแล้ว
มาทางนี้เลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ เคลื่อนย้ายผู้โดยสารหมดแล้วรับรองไม่มีใครเป็นอันตราย
ทีนี้ต่อให้รถเหวี่ยงหลุดไปก็คงไม่เป็นไรนะ
ไม่นะที่โค้งนั้นมีบ้านคนถ้าโบกี้ตกรางอาจจะเลยไปทางนั้นก็ได้
ทีนี้เราจะทำยังไง
ฉันจะใช้พลังลมกรดหอบไปอพยพคนเดี๋ยวนี้ พลังลมกรด เร่งความเร็วยา
เอาละค่ะคุณคิตตี้คะตอนนี้รถไฟกำลังเข้าโค้งเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ได้ลำเลียงผู้โดยสารออกจากโบกี้หมดแล้วหากโบกี้ดังกล่าวหลุดออกจากรางตรงช่วงทางโค้งจะเป็นไปได้ว่าจะหลุดกระเด็นไปปะทะกับบ้านของผู้คนในแถบนั้นต้องมาลุ้นกันละค่ะว่าเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่จะยืนได้พ้นโค้งนี้หรือไม่หรือถ้าโชคร้ายเหล่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ข้างทางจะต้องตกเป็นเหยื่อแทนหรือไม่
แย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นซะแล้วครับ
พี่บอยก็รีบคิดแผนรับมือดีๆสิคะ
พี่ก็ทำอยู่นี่ไงเธอก็ช่วยกันหน่อยสิ
Yaya ก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะคะ
หยุดทะเลาะกันได้ไหมพวกเธอสถานการณ์ยิ่งอันตรายอยู่เอาล่ะค่ะเรามาดูช่วงหน้ากันต่อดีกว่านะคะว่าเหล่าฮีโร่จะแก้สถานการณ์ยังไงดร.แอนไม่รู้ว่าร่วมมือกันดีๆนี่มันยากหรือยังไงเนี่ยโอ้ยจริงๆเลย
ฮ่าได้เวลาผมออกโรงบ้างแล้วครับหนึ่งสอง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 
สถานการณ์อย่างเนี้ย ยังมีหน้ามาทำเป็นเล่นอีกนะกันนี่
ใครเล่นกันนี่ฉันคึกคักเพราะฉันจะได้ช่วยเหลือคนต่างหากเล่า
คนเดือดร้อนยังมาทำเป็นคึกอีก
เฮ้ยนี่คนกระตือรือร้นก็ยังมากัดอีกนะ
อืมพอเธอพอเธอไอเรื่องกัดกันเนี่ยตอนนี้รีบไปช่วยคนอื่นก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายแรงกันเถอะค่ะ
ไม่มีปัญหาครับด้วยความสามารถของผมจะแก้ไขเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเองครับ ทุกคนอพยพออกจากบ้านเดี๋ยวนี้รถไฟอาจจะกระเด็นมาทางนี้ทุกคนต้องออกมาจากที่นี่ได้ยินไหม จังไหนมันเป็นจังซี่
ภารกิจครั้งนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าพลังของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ของเรายังมีข้อจำกัดอีกเยอะ
เพราะอย่างนั้นก็แปลว่า
Ann คงไม่ส่งใครเข้าประกวดสุดยอดนวัตกรรมทั้งนั้น
อ้าว ตอนนี้พวกเราสำนึกแล้วล่ะค่ะแข่งกันไปก็ใช่ว่าเราจะทำภารกิจคนเดียวได้ซะเมื่อไหร่
รับรองเลยนะครับว่าต่อจากนี้ไปเราจะทำงานกันเป็นทีมครับ
ไม่ชิงดีชิงเด่นกันอีกแล้วครับผมสาบาน
ภารกิจหน้ารับรองครับว่าพวกเราเนี่ยจะร่วมแรงร่วมใจครับ
คงจะไม่มีภารกิจหน้าอีกแล้วล่ะ Ann กำลังจะทบทวนเรื่องหน่วยงานของเราใหม่เราได้รับคำชมและคำขอบคุณจากผู้คนมาตลอดแต่เวลาที่เราทำงานพลาดเราก็ต้องยืดอกยอมรับและรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำลงไปด้วย Ann ขอบคุณที่ทุกคนสละเวลามาช่วยกันปฏิบัติภารกิจแต่ Ann จำเป็นต้องหยุดทบทวนเป้าหมายของเราใหม่
ไม่นะครับไม่จริงอะ
ถือว่า Ann ให้เวลาทุกคนไปพักร้อนทบทวนเป้าหมายของตัวเอง Ann จะปรึกษากับบอสถึงบทสรุปว่าเราจะชดใช้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ยังไง
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
เรากำลังถูกพักงานใช่ไหม
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
เธอบอก อยู่ที่ไหนจะไป
ยา โห
เป็นห่วง อยากจะเห็น เธอปลอดภัย มี ภัยรอบตัว
อืม โอ้ยโอ้ย
อยากให้เธอมีวันที่สดใส อยากเป็นเงา
เฮ้ย
อย่างนี้เรื่อยไป
ยา
เพื่อเธอ
เฮ้ย
โอ้จะบ้าหรือไงเนี่ยฮะตาบอดแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
มี ภัยรอบตัว เกิดขึ้นได้อยู่ทุกเวลาก็อยากจะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
อ้าวนึกยังไงถึงได้มาพร้อมหน้ากันแบบนี้ล่ะคะ
ดร Ann อยู่ไหมครับ
ขอโอกาสให้พวกเราได้กลับมาปฏิบัติภารกิจอีกครั้งเถอะนะคะ
เราอยากมาขอโอกาสให้เราได้กลับไปเป็น Superฮีโร่อีกครั้ง
ผมทบทวนเป้าหมายตัวเองดีแล้วนะครับผมยังอยากใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นอยู่อ่ะ
แววใจก็อยากจะช่วยทุกคนเหมือนกันนะคะแต่ว่า
แต่อะไรครับ
ดร Ann ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวครับดร Ann
พวกคุณมากันได้ยังไง
ผมมันต้องถามด็อกเตอร์มากกว่าครับว่าทิ้งพวกเราลงคอได้ยังไงอ่ะ
Ann ตกลงกับบอสแล้วว่า Ann จะรับทุนจากองค์การกู้วิกฤตโลกไปเรียนต่อ Ann รู้สึกว่าความรู้และประสบการณ์ที่ผ่านมายังไม่ทำให้ Ann มั่นใจว่าจะช่วยสังคมให้ดีขึ้นได้ขอเวลาให้ Ann ไปค้นคว้าหาวิธีพัฒนานาโนชิปอีกหน่อยนะ Ann จะพยายามเพื่อให้เราช่วยคนได้มากขึ้น
แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับกว่าจะถึงตอนนั้น
Ann ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่ายังไงเราก็ต้องได้กลับมาเจอกันอีกแน่ๆ
สัญญาแล้วนะคะว่าจะต้องกลับมา
ถ้าด็อกเตอร์กลับมาพวกผมสัญญานะครับว่าจะไม่ทำให้ความพยายามของด็อกเตอร์เนี่ยสูญเปล่าแน่ๆ
พวกเราอ่ะจะรอด็อกเตอร์กลับมานะครับ
ไม่มีพวกผมแล้วด็อกเตอร์ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะ
ลาก่อนนะคะ
ทุกคนก็เหมือนกัน โชคดีนะ แล้วก็อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่แต่เราก็ยังต้องช่วยเหลือสังคมต่อไปเข้าใจไหม
ค่ะ
จะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
ดร Ann นักวิทยาศาสตร์จอมอัจฉริยะผู้คิดค้นนาโนชิป Super พลังมหึมามหากาฬและเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโปรเจกต์ซุปเปอร์ฮีโร่คนนี้นี่เอง
แล้วเราจะมาร่วมกันปกป้องประเทศของเราอีกครั้ง
เฮ้ย นี่แหละ เพราะเป็น
คราวนี้ฉันต้องออกโรงเองบ้างละ
สองโจรเนี่ยพวกเราจัดการเอง
เธอปลอดภัย
โอ้แม่เจ้าคนหรือช้างเนี่ยตาไหนบ้าง Nadech
ทุกเวลา จะคอยดูแล ข้างกายเธอ อยากให้เธอมี
พลังฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ Super Beauty กล่าวซะหน่อยขยะแยง พลังจิตหยุดวัตถุ ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ยินดีรับใช้ทุกคนนะคะ
และภารกิจของพวกคุณก็คือ ปกป้องประเทศชาติดูแลทุกสุขของประชาชนเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนและพิทักษ์คุณธรรมจากการกระทำของเหล่าคนชั่วให้สังคมของเราดีขึ้น
แน่
สดใส อยากเป็นเงา
Rule of Hero เดี๋ยวเนี้ยเขาพัฒนาแล้ว ไม่รู้เหรือไง
Yaya ก็จะไปช่วยด้วยแกรนพี่บอยสู้สู้
พลังฮีโร่ดำพลังขยายร่าง
แย่ละตกลงต้องเอาคนไหนออกก่อนกันแน่ล่ะ
ก็ยิง
แต่รู้ว่ายังไงเราก็ต้องได้กลับมาเจอกันอีกแน่ๆ
ปกป้องประเทศชาติ ดูแลทุกสุขของประชาชน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน และพิทักษ์คุณธรรม จากการกระทำของเหล่าคนชั่ว เพื่อให้สังคมเราดีขึ้น ลาก่อน
บายบาย
ซุปเปอร์ฮีโร่สู้